ทั้งแสมเลยนะ มีทั้งต้นแสมดำแสมขาวแสมทะเล เห็นไหม ข้างหน้าเรา และแสมก็จะเป็นรากหายใจด้วย
ป่าที่น้องเห็นทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ แต่มันก็ริเริ่มมาจากป่าปลูกเหมือนกัน
อืมเขาปลูกกงกลางก่อนนะคะ แล้วจากนั้นตามพวกแสม
พวกแบบว่าแพทะเล
ใช่
นั่นนู่นนี่
ใช่ไหมคะพี่
มีปลาตีนด้วยนะปลาไม่สุภาพ
โอ้ยปลาไม่สุภาพค่ะ
เราจะเรียกปลาเท้าไม่ได้นะ เออปลาเท้าไม่ได้
ตับปลาบาคาได้ไหมคะ
ไม่ได้ อันนั้นมัน
บอกว่าเออน้องลงไปโดดน้ำเลย
เอาเสื้อชูชีพให้หนูก่อนค่ะ
ไม่ใช่คนที่นี่ใช่ไหมเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ย
ไม่เป็นแล้วค่ะ
นี่แสดงว่ามาเที่ยวที่นี่ครั้งแรกเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็ใช่เลยค่ะ คุณครูพาหนูมาปล่อยปลาค่ะ
ธรรมชาติไงธรรมชาติเออเออ
ไปทางไหนต่อคะ
เดี๋ยวเดินทางนี้เลยค่ะ
เอาทางนี้เลยเหรอคะ
ระวังนะระวังนะ
โอเคค่ะ
ทางไม้นะทุกคนเดินระวังเดินระวัง
อ๋อโอเคค่ะ
โอเค
นำทางเลยค่ะ หนูไม่รู้ทางค่ะ
นี่เป็นไงล่ะ วิวสวยๆที่พี่บอก
สวยมากเลย โอ้โห
เดินมาไกลเพื่อมาดูวิว เป็นไง
วิวสวยมากเลยค่ะ
แม่น้ำบางปะกงนั่นเอง
แม่น้ำบางปะกงเนี่ย
signature ของที่นี่เนาะพูดเป็นเมนูอาหาร นี่ก็จะเป็นซุ้มอุโมงค์ที่ชาวบ้านเขาเอามาทำแล้วก็เป็นเหมือนแบบว่าสถานที่เอาไว้ให้ถ่ายรูป
ใช่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ไหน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 ๆก็มีต้นไม้พวกนี้แล้วทำไมเราไม่ลองเอา ต้นไม้พวกเนี้ยมันกินได้ไหม
กินได้ กินได้ไม้ป่าชายเลนใช่ไหมกินได้เพราะพี่กินอ่ะตั้งแต่เด็กเลยแม่พี่ทำให้กิน
อร่อย
อร่อยมาก
แถวนี้เขาทำกันกินเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าชาวบ้านเขาก็เก็บพวกผลไม้เอ๊ะแบบว่าพวกเอ่อเมล็ดผลอะไรเงี้ยมากินกันนั่นแหละ
เอ้าแล้วไหนๆเขาก็ทำแล้วทำไมเราไม่เอาขนมพวกนี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ไปแปรรูปแล้วก็ส่งออกเลยอะคะ
เฮ้ย คิดได้ไงเนี่ย
เอ้า พี่มีความรู้อย่างนี้ทำไมไม่จัดตั้งกลุ่มมัคคุเทศก์ขึ้นมาล่ะคะ
เฮ้ยคิดได้อีกแล้ว
เอ้าแล้วไหนๆก็มีกลุ่มมัคคุเทศก์แล้วทำไมเราไม่ให้นักท่องเที่ยวมาทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็มีมีฐานมัคคุเทศก์คอยให้ความรู้ไปด้วยเลย
เออว่ะ น่าสนใจนะ ที่น้องพูดมาทั้งหมดเนี่ย เยาวชนของที่นี่เนี่ยจัดตั้งเป็นกลุ่มมัคคุเทศก์แล้วก็ให้ความรู้เกับเรื่องของชุมชน ทีนี้เนี่ยเยาวชนก็จะรู้เรื่องของชุมชนมากขึ้นนะดิ
ชุมชนก็จะยั่งยืน
ใช่ แถมยังเอาพันไม้หรือว่าที่ชาวบ้านมาทำเป็นขนมเนี่ยมาอัปเกรดให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชน
จำตอนจบเมื่อวานได้ไหม
เพิ่มรายได้กับชุมชนอีก
โอ้ไอเดียของน้องนี่โคตรเฉียบเลยอะ
จริงแต่ถ้าเขาพูดปุ๊บมันก็ต้องยืนตรงเนี้ยแล้วมันก็ปัด
น่าคิดนะเนี่ย เราอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าไอเดียของพวกเราเนี่ยจะสามารถพัฒนาชุมชนให้มีประโยชน์แล้วก็ยั่งยืนยังไง
งั้นไปดูเลยค่ะ
มีวัตถุประสงค์หลักๆ อยู่ สี่ อย่าง คือ หนึ่ง เป็นการอนุรักษ์พืชพันธุ์ป่าชายเลน เพื่อรักษาระบบนิเวศป่าชายเลนให้ยังคงอยู่อย่างยั่งยืน สอง การขยายผลผลิตให้กับชาวบ้านในชุมชน เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ชาวบ้านและชุมชน สาม การผลิตขนมและผลิตภัณฑ์ของป่าชายเลนที่มีคุณภาพ และมีผลิตภัณฑ์สินค้าประจำชุมชนเกิดขึ้น สี่ การเผยแพร่องค์ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจ เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เพื่อพัฒนาชุมชนให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ในการพัฒนาชุมชนอย่างแท้จริง
โอ้ ดูชุดพวกเราสิ เป็นการผสมผสานของยุคใหม่และยุคเก่าเข้าด้วยกันอย่างลงตัว
ถูกต้องแล้วค่ะ ชุมชนแล้วก็ชาวบ้านที่นี่เนี่ยจะได้พัฒนาอย่างยั่งยืนด้วย
และถ้าเกิดว่าโครงการนี้เกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็แน่นอนว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับชุมชนอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ชาวบ้านก็จะได้มีรายได้ และนักท่องเที่ยวก็จะได้ความรู้ได้ทำขนมและผลิตภัณฑ์ ชุมชนนี้ยั่งยืนอย่างแท้จริงแน่นอน
เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะ Mangrove forest B P K เฮ้